Morning Story.
สนับสนุนโดย เกลือปรุงทิพย์ เครื่องปรับอากาศอิมิเนนต์
Morning Story.
เรื่องดีๆ อยากคุย
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Morning Story ค่ะ อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าภัยร้ายอยู่ใกล้ตัวผู้หญิงมากๆเลย เรียกได้ว่าเกิดขึ้นแทบทุกวันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีความระมัดระวังค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราได้เชิญแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะ มาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะพี่ยุ้ย
ใช่แล้วล่ะค่ะน้องเมย์ฉะนั้นนะคะในช่วงนี้ห้องรับแขกของ Morning Story ค่ะ ขอต้อนรับพันตำรวจโทหญิงอัญชุลีธีรวงศ์ไพศาลจิตแพทย์โรงพยาบาลตำรวจนะคะ และรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ คุณหมอสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ะ
สวัสดีค่
ะ ขอ
สุดสวย
ะ
เรียกหมอแอร์นะคะใช่ค่ะ
จริงๆ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ยุ้ยคะก่อนที่เราจะพูดคุยแล้วก็มีคำถามมากมายกับคุณหมอนะคะ ทางทีมงานของเราค่ะ ได้ไปสอบถามความคิดเห็นสาวๆ เกี่ยวกับภัยร้ายใกล้ตัว เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
เวลาเราไปต่างจังหวัดหรือว่าเราจะเดินทางไปกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราขับอยู่อยู่ดีก็มาปาดหน้าเราเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีความรู้สึกน่ากลัวมาก
รู้สึกกลัวค่ะ เพราะว่าปกติแล้วก็ใช้รถตู้เดินทางกลับบ้านเป็นประจำแทบทุกวัน แล้วก็เวลาที่กลับก็เป็นเวลาที่ค่ำๆดึกๆ และโดยเฉพาะยิ่งเวลาเหลืออยู่กับ2ต่อ2กับผู้ขับอะค่ะ ก็จะรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย
ค่ะก็ใช้บริการแท็กซี่ก็บ่อยอะค่ะแต่ว่าก็กลัวเหมือนกันเพราะว่าแต่ว่าก็เห็นข่าวออกบ่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แท็กซี่บางคนก็ดูหื่นมากเลยค่ะ ก็ดูอันตรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นคือความเห็นของสาวๆ หลากหลายวัย ซึ่งจะเห็นได้เลยนะคะว่ามีความหวาดกลัวมากๆเลยกับภัยรอบตัวที่เกิดขึ้นกับพวกเธอนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นคำถามแรกขอถามคุณหมอก่อนเลยค่ะว่า จากสถิติการก่ออาชญากรรมค่ะคุณหมอ คนร้ายมักจะเลือกเหยื่อผู้หญิงที่มีลักษณะแบบไหนคะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าการที่ผู้หญิงเราอะค่ะเราจะกลัวแล้วก็ระมัดระวังเป็นสิ่งที่ดีค่ะที่เราจะได้ระมัดระวังตัวมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าให้เราแบบระวังจนกลายเป็นคนขี้กลัวไม่กล้าทำอะไรไม่กล้าไปไหนเลยอะไรแบบนี้เลยมันก็จะรบกวนชีวิตประจำวันมากเกินไปนะคะความจริงแล้วเนี่ยอาชญากรรมไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆหรือว่าอยู่ดีๆแล้วก็เกิดเลยนะคะมันจะต้องมีปัจจัยอย่างน้อย3อย่างก็คือจะต้องมีเหยื่อ
อืม
นะคะมีคนร้ายแล้วก็มีจังหวะโอกาสที่เหมาะสมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแบบบอบบางน่ารักนะคะเราก็อาจจะตกเป็นเหยื่อได้แต่ถ้าเหยื่ออย่างเราอะค่ะเราไม่ไปอยู่ในสถานที่ในจังหวะในโอกาสที่มันแบบเสี่ยงเนี่ยเราก็ไม่เกิดอันตรายอะไรนะคะเสี่ยงเวลาอย่างเช่นถ้าเราไปตอนดึกๆเดินทางแบบตอนดึกๆกลางคืนตีหนึ่งตีสองโอกาสเสี่ยงที่จะถูกปล้นถูกทำร้ายถูกข่มขืนมันก็มีสูงใช่ไหมคะอย่างเสี่ยงสถานที่ถ้าเราไปแบบกลาง
ค่ะ อืม อืม
ค่ะ
ซอยเปลี่ยวแล้วก็เดินใส่ขาสั้นอยู่คนเดียวแบบนี้ค่ะโอกาสจะถูกฉุดไปข้างทางไปข่มขืนกระทำชำเราก็มีสูงใช่ไหมคะเสี่ยง
อืม
อืม
บุคคลก็คือถ้าเราแบบไปอยู่ใกล้ โจรแบบบ้ากามหื่นมาแบบหลายก่อมาหลายคดีแล้วแบบนี้ค่ะแล้วเราก็ไปนุ่งสั้นแล้วก็ไปอยู่2ต่อ2โอกาสที่เราจะโดนมันก็สูงนะคะเพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือไม่พาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์เสี่ยงแล้วก็ไม่ประมาทเพราะว่าเหยื่อทุกคนเลยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
99% ที่เกิดเหตุแล้วนะคะไม่เคยคิดมาก่อนค่ะว่าตัวเองจะตกเป็นเหยื่อค่ะ
แล้วกรณีที่เราต้องขับรถในเส้นทางนี้ประจำแล้วก็
ค่ะ
ขับรถคนเดียวด้วยเราจะมีวิธีการป้องกันหรือว่าดูแลตัวเองยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ตรงนี้ค่ะคดีขับรถกับผู้หญิงก็เกิดขึ้นบ่อยนะคะแนะนำว่าให้ติดฟิล์มมืดนิดนึงถ้าหากว่า
ค่ะ อืม
อืม
เราขับเป็นผู้หญิงขับคนเดียวแล้วก็ใช้เส้นทางนี้จะให้ดีเนี่ยพยายามขับตอนกลางวันเดินทางตอนกลางวันดีกว่าถ้าเราเป็นผู้หญิงเดินทางคนเดียว
ค่ะ
แต่ในกรณีที่มันจำเป็นจริงๆอะค่ะก็ต้องขับด้วยความระมัดระวังแล้วโทรศัพท์ไปบอกแบบเพื่อนบอกญาติสักนิดนึงว่าเราจะกลับบ้านแล้วนะเราจะใช้เส้นทางนี้นะแล้วก็ตลอดเส้นทางเนี่ยขับรถด้วยมีความมีสติระมัดระวังมองข้างทางดีๆนะคะแล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดอาจจะคือเราต้องระวังไว้ก่อนอาจจะมีมิจฉาชีพแกล้งมาเป็นเฉี่ยวชนเนี่ย
อืม ใช่
หรือ
ค่ะ
อันนี้ได้ยิน
มาเดินตัด
ใช่
ข่าวเนาะอืม
หน้ารถอันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะหมอแอร์เคยทำคลิปเตือนภัยเรื่องนี้ค่ะเพราะเอามาจากเรื่องจริงเลยคือ
ค่ะ
อืม
พวกนี้เนี่ยเขาจะรู้จุดอ่อนของผู้หญิงผู้หญิงไทยเนี่ยนอกจากจะสวยแล้วเราใจดีด้วยนะคะเห็นใครแบบตกทุกข์ไร้ยากโอ้โหแบบวิญญาณนางเอกเราจะเข้าสิงทันทีเราจะรีบเปิดประตูลงไปช่วยเหลือทันทีปรากฏว่าเขาก็ใช้จุดอ่อนเราตรงนี้ค่ะมาทำร้ายเราเพราะฉะนั้น
ค่ะ <laughs> ค่ะ
อืม
เนี่ยถ้าเราขับรถไปจะเกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรเนี่ยค่ะตั้งสตินะคะแล้วห้ามลงจากรถโดยเด็ดขาดรีบล็อกประตูรถไว้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดเขาจะมาเจรจาอะไรให้กดกระจกลงมาแค่นิดเดียวพอนะคะไม่ต้องไปกดกระจกหมดเหลือนิดเดียวพอแล้วก็ยื่นนำบัตรแลกเบอร์โทรไปแล้วก็บอกเขาว่าเดี๋ยวไปคุยกันที่สถานีตำรวจด้านหน้าใกล้ๆหรือว่าไปตรงที่ชุมชนค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ห้ามลงจากรถเด็ดขาดใช
ห้ามลงจากรถ่ ถ้าเราเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวนะคะแม้ว่ารถเราจะยางแตกแม้ว่าแบบรถเราจะมีปัญหาถ้าเป็นตอนกลางคืนมืดๆไม่มีคนอยู่เลยไม่ใช่สถานที่ชุมชนไม่ต้องลงนะคะอันนี้หมอแอร์เคยเจอกับตัวเองเหมือนกันไปกับเพื่อน2คนนะคะเดินทางกลับจากพัทยามากรุงเทพแบบนี้ค่ะแล้วรถยางแตกสักพักหนึ่งมีชายหนุ่มโอ้โหขับมอเตอร์ไซค์มาพลเมืองดี
ค่ะ อืม ค่ะ อ
มาพร้อมกับค้อนว่าจะช่วยเปลี่ยนลมยางให้
ืม โถดูใจดีมีอุปกรณ์พร้อมเลย
มีค้อนมาด้วย
อุปกรณ์พร้อมนะคะดิฉันก็
เออ
ค่ะค่ะ
ตกใจกลัวเขาจะเอาค้อนมาทุบกระจกรถเอานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ลงจากรถเลยเราก็ส่งสัญญาณบอกเขาแล้วก็โทรแจ้งนะคะ
อืม อืมนี่สำหรับคือคนที่มีรถแล้วก็มีสาวๆหลายคนที่ใช้เรื่องของการขนส่งสาธารณะอาทิ
อืม ค่ะ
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 เช่นรถตู้ค่ะแบบนี้เนี่ยเดินทางกับรถตู้ก็มีข่าวหลายครั้งแล้วเจอลวนลามบ้างลงจากรถไม่ได้อยู่กับรถตู้2ต่อ2แบบนี้มีวิธีการไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะตรงนี้รถตู้นะคะแนะนำเวลาจะขึ้นรถตู้ก็ต้องขึ้นตรงป้ายรถตู้คือ
ค่ะ
ค่ะ
เราจะไปขึ้นรถสาธารณะที่ไหนก็แล้วแต่เขามีจุดให้ขึ้นขึ้นจุดนั้นอย่าไปขึ้นจุดนอกเหนือจากนั้นเพราะว่าบางทีเป็นปลอมบ้างมิจฉาชีพบ้างนะคะแล้วก็เลือกรถที่ขึ้นนะคะจะต้องมีรถที่แบบถูกต้องบอกเส้น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทางว่าไปไหนจากไหนไปไหนนะคะแล้วก็ขึ้นไปเนี่ยแม้แต่จะมีผู้โดยสารด้วยก็อย่านิ่งนอนใจ
ค่ะ
เพราะว่าบางทีแบบเป็นพวกประกอบฉากหน้าม้าแบบนี้มีเหมือนกันนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นให้ขึ้นตามป้ายรถตู้ขึ้นไปแล้วมีสติสังเกตดูรอบคันนะคะ
อืม
แล้วใช้โทรศัพท์ให้เป็นประโยชน์ค่ะ บอกเพื่อนนะคะ
ใช่ไหมคะ
บอกญาติบอกว่าเราอยู่ที่นี่เดินทางขึ้นรถตู้จากจุดนี้จะไปจุดนี้แชร์
ค่ะ
location ไปด้วยก็ได้นะคะ
ค่ะ
ใช้โทรศัพท์มือถือให้เป็นประโยชน์ แล้วก็
อืม
คอยสอดส่องข้างทาง เมื่อไหร่ที่ผู้โดยสารลงหมดเลย
ค่ะ
เหลือเราอยู่คนเดียว อันนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษว่าเขาออกนอกเส้นทางหรือเปล่า แล้วหยิบโทรศัพท์มือถือมาให้โทรคุยกับบุคคลที่3ไปเลย จะโทรกับเพื่อนโทรกับญาติ
อืม
ให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยรู้ว่าเราระมัดระวังตัวนะคะ
อืม ค่ะแล้วกรณีของเมย์ค่ะใช้แท็กซี่บ่อยมากเลยเมย์จะมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงคะ
ค่ะ รถแท็กซี่ดีๆก็มีเยอะ พลเมืองดีก็มีเยอะ แล้วคนขับรถแท็กซี่เองก็กลัวผู้โดยสารเหมือนกัน
ค่ะ อ
กลัวผู้โด
ตอนนี้
ืม
ยสารปล้น
ต่างฝ่ายต่างกลัวซึ่งกัน
<laughs>
<laughs>
และกันนะคะ ทีนี้คุณผู้หญิงจะทำยังไง แนะนำว่าถ้าเดินทางคนเดียว เลี่ยงได้ก็เดินทางตอนกลางวัน พยายามอย่าเดินทางตอนกลางคืน
อืม
ถ้าตอนกลางคืนแบบจำเป็นจริงๆแบบจะต้องใช้แบบนี้ค่ะ ก็ต้อง
ค่ะ
ระมัดระวังเป็นพิเศษ
ค่ะ
เริ่มจากแต่งตัวให้มันเหมาะสมทะมัดทะแมงหนีง่ายถอดยากอะไรอย่างนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็เรียกแท็กซี่ไปเนี่ยเขามีวิธีนั่งนะคะ ต้องนั่งด้านหลังคนขับ
ค่ะ
นั่งให้ตรงหลังคนขับเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนั่งด้านหลังคนขับ เพราะว่าถ้าเขาจะทำร้ายจะอะไรเรามันจะลำบากกว่า ห้ามนั่งด้านข้างคนขับด้านหน้าเลย อันนี้อันตรายสุดนะคะเอามีดปักมาก็ถึงแล้ว
หมายถึงห้ามนั่งข้างๆแสดงว่าที่เมย์นั่งมาก็ผิดใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ หรือว่านั่งด้านหลังแต่เป็นด้านซ้ายแบบนี้ค่ะ ก็เขาก็เอื้อมมาข้างหลังนิดเดียวก็เอามีดจิ้มคอเราได้แล้วเหมือนกัน
อืมค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นนั่งด้านหลังคนขับจะเป็นตำแหน่งที่ปลอดภัยที่สุด อีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าเกิดเขาจะพ่นควันพิษพ่นอะไรมาใส่ให้เราสลบเนี่ยมันจะได้ดมเขาจะได้ดมก่อน
ค่ะ
ค่ะ
ผ่านก่อนเรานะคะ เราก็จะ
อืม
ปลอดภัยระดับหนึ่ง แต่ยังไงก็ตามเนี่ยให้ดูเส้นทางศึกษาเส้นทางดูตลอดมีสติตลอด แล้วก็โทรศัพท์ใช้โทรศัพท์มือถือให้เป็นประโยชน์ได้ โทรบอกเพื่อนบอกญาติว่าตอนนี้เรานั่งรถแท็กซี่สีอะไร
ค่ะ
ทะเบียนอะไร เดินทางจากไหนไปไหนนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าคนขับเขาชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยแบบเท่าที่จำเป็นคุยแบบตามมารยาท
อืม ค่ะ
เพราะหลายๆครั้งคนขับอ่ะเขาประเมินเหยื่อจากการพูดคุยเหมือนกันนะคะ
อืม
อืม
ถ้าดูแล้วแบบไม่น่าไว้ วางใจก็ขอลงในที่ชุมชนเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้แล้วค่ะเราอยากให้คุณหมอแอร์ฝากอะไรถึงสาวๆที่เป็นแฟนคลับของรายการ
อืม
Morning Story หน่อยค่ะในการดูแลตัวเองเวลาเดินทางอะค่ะ
ค่ะ ก็ฝากบอกสาวๆนะคะว่าเราต้องรู้ตัวค่ะว่าเราเป็นผู้หญิงที่บอบบางน่ารักสวยและรวยมากนะคะเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองนะคะระมัดระวังตัวเองค่ะแล้วก็จะชีวิตในชีวิตประจำวันจะทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องแบบวางแผนไว้ล่วงหน้า
ค่ะ
อืม
แล้วก็ปลอดภัยไว้ก่อนดีที่สุดนะคะไม่พาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์เสี่ยงก็จะเป็นสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดเพราะว่าถ้าเราไม่พาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์เสี่ยงนะคะโอกาสที่จะปลอดภัยเนี่ยสูงถึง 95%
อืม
ส่วน 5% นี่คือเรียกว่าดวงซวยดวงตกดวงไม่ดีจริงๆอ่ะอันนั้นเราก็หาทางแก้ไขกันไปหมอแอร์คิดว่าชีวิตเราเราวางแผนได้เราเลือกได้วันนี้เราจะไปไหนทำอะไรจะกลับดึกไหมจะหาวิธีแก้ไขหาทางออกยังไงเพื่อให้เราปลอดภัยมากที่สุดค่ะ
ค่ะ สิ่งที่สำคัญคือสติใช่ไหมคะหมอแอร์
ถูกต้องค่ะมีสติตลอดแล้วก็ระมัดระวังทุกย่างก้าวนะคะชีวิตเราต้องอยู่บนทางไม่ประมาทค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนที่สุดเลยนะคะว่าภัยร้ายสำหรับคุณผู้หญิงนะคะในเรื่องของสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างที่คุณหมอแอร์บอกไปนอกจากในเรื่องของสติแล้วรวมไปถึงการติดตามข่าวสารเป็นประจำอยู่เสมอนะคะอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่คุณหมอแอร์ย้ำไปนั่นก็คือการไม่พาตัวเองไปอยู่ในจุดเสี่ยงต่างๆนะคะเพียงเท่านี้คุณก็จะเป็น 95% ที่ปลอดภัยห่างไกลจากภัยร้ายแล้วล่ะค่ะ
แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณหมอแอร์มากๆเลยที่มาให้ความรู้กับสาวๆนะคะที่รับชมทาง Morning Story นะคะไม่หวังว่าสาวๆเนี่ยคงได้รับประโยชน์แล้วก็ความรู้ที่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงนะคะต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะด้วยความยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ในช่วงหน้านะคะเรายังคงมีเรื่องราวดีๆค่ะเกี่ยวกับการเดินทางสำหรับคุณสาวๆนะคะกับแอปพลิเคชันสุดพิเศษที่จะทำให้คุณปลอดภัยอุ่นใจตลอดเส้นทางจะเป็นอย่างไรติดตามช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
Good Tips ดื่มน้ำเร็วอันตราย การดื่มน้ำปริมาณมากๆในครั้งเดียวอาจทำให้เกิดอาการน้ำเป็นพิษเนื่องจากเลือดเจือจางและอาจทำให้เป็นตะคริวกล้ามเนื้อเกร็งตามมายิ่งอาการเกร็งไปเกิดที่สมองหัวใจหรือปอดก็อาจทำให้ระบบหายใจล้มเหลวและเสียชีวิตได้ค่ะวันนี้จะมาแนะนำน้องเมย์กับคุณผู้ชมค่ะกับแอปพลิเคชันที่จะทำให้การเรียกแท็กซี่ของคุณนั้นสะดวกสบายและที่สำคัญปลอดภัยมากๆเลยล่ะค่ะ
Morning Story เรื่องดีๆ ยามเช้า